สวัสดีทุกคน ตอนนี้ผมมาอยู่กันที่โรงพยาบาลนะครับ ไม่ได้มีใครป่วยใดๆทั้งสิ้นนะครับ มาส่งอาหารให้ลูกค้ากันที่โรงพยาบาลนะครับ โชคดีที่ที่ขึ้นไปแค่ชั้นสี่นะครับ อันนี้นะครับลงมาชั้นสามนะครับ แม่ง โรงพยาบาลปิดแล้วนะ คิดดูดิ แล้วกว่าจะรอลิฟต์แม่งโคตรนานนะ ผมก็เลย ตัดสินใจเดินลงบันไดเลื่อนนะครับ บอกก่อนนะว่าเดินลงบันไดเลื่อนนะ ไม่ได้บันไดเลื่อนไม่ได้เลื่อนเองนะ ชิบหายปิดหมดทุกอย่าง เจ๊บรรยากาศ ไม่ได้เป็นโรงพยาบาลร้างแต่อย่างใดนะครับ เพียงแต่ว่า สถานที่โรงพยาบาลเขาปิด เปิดตามเวลานะครับ แต่ส่วนอื่นๆของโรงพยาบาลก็ยังคงเปิดให้บริการอยู่ตามปกตินะครับ โอ้โห หลายคน ไม่อยากขึ้นมานะครับ โดยเฉพาะ rider นะครับ ผมลด ปัญหาการขัดแย้งกับลูกค้าแล้วก็อยากจะจบงานไวๆนะครับ ก็ จำเป็นต้องขึ้นนะครับ นิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่า รีบๆทำงานให้มันจบๆนะครับ ตอนนี้นะครับก็เดิน ลงมาถึงที่ด้านล่างแล้วนะครับ ซึ่งด้านล่างก็เปิดทำการอยู่ปกตินะ เมื่อกี้เป็นชั้นบนนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะมืดนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องการเงินกับห้องยานะครับ คนรอยากันเพียบเลยนะครับ โอ้โห แล้วดูแต่ละงานมา มีแต่ยอดสูงๆ สี่ร้อยกว่าบาท สามร้อยกว่าบาท เครดิตผมมี สองร้อยเอง เอ้ย จอดตรงนี้ก็ได้ไม่บอกกู กูเดินไกลวะ โอเคครับ ถึงกันที่มอเตอร์ไซค์ผมเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะออกไปรับออเดอร์กันที่อื่นนะครับ ตรงนี้มันไม่มีออเดอร์นะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไม่รู้จะลงอะไร <laughs> พามาเที่ยวโรงพยาบาล ซะงั้น โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปปั่นยอดก่อนนะครับ แม่งวันนี้แม่ง โอ้ย ปั่นไม่ได้เลยแม่ง ได้ยอดช้ามาก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ